แต่พี่เขา flip นะ พี่เขา flip นะ ความน่าเกรงขามอ่ะ โอ้โหเฮีย skin โคตรสวยเลย ไม่สนอะเดี๋ยวตรงนี้กูชุบรัวๆเพื่อนเคลียร์หมดปะคืออะไรไม่รู้อะแต่กูมาแล้วนะ โว้อะไรไม่รู้แต่กู double เอาจริงคือ deck deck ของนายทุนมันการันตีชนะปะวะ
ออฟตัดรุ่นใหม่ Ophtus รุ่นใหม่รุ่นนี้ Spitfire ถอดปากกอบได้ ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต ขาแว่นบางเบา ทับไม่หักตกไม่แตก ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่มีฮา Exalted Stainless Steel
ก็สำหรับใครที่กำลังอยากได้ skin เซตใหม่ล่าสุดของ แอล อาร์ นะครับ Star Guardian ที่มันสวยแบบจริงๆ สวยแบบมากๆ สวยแบบเบิ่มๆ นะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปได้ที่ ไลน์ The Hunt Shop หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของเขานะครับ The Hunt Shop ฝากไปอุดหนุนเขากันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อได้สปอนเซอร์ Ozzy ต่อนะ คอนเทนต์ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ตามมาจาก live stream วันเสาร์อาทิตย์ของผมนะ ซึ่งทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะเปิดให้ผู้ชมทางบ้านได้ Request Deck ให้ผมได้เล่นกันนะครับ ก็ Request เกมละ ห้าสิบ บาท รับแค่ สิบ deck ต่อวันเท่านั้นนะครับ มาช้าอดไม่รู้ด้วยนะ ก็ถ้าใครอยากเห็นความฝันเป็นจริง อยากให้ Ozzy จัด deck ให้อยากเห็นไอเดียแปลกๆยังไง ก็ไปเจอกันได้ที่ live stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะ See you โอเค เดี๋ยวเล่น deck วี ไอ พี ก่อนนะครับ เมื่อกี้คุณมาคลีบอกว่า คุณมาคลีบอกว่าเอา deck อะไรก็ได้ที่ใส่ Darius เดี๋ยวโจทย์ยากเนี่ย มันต้อง spicy หน่อยปะจะจัดพี่ Darius ทีก็ต้องต้อง spicy หน่อยปะครับ เอาจริง พี่ Darius มี skin ด้วยนี่หว่า เออพี่พี่ Darius มี skin นี่หว่า skin พี่เขาเท่ใช้ได้เนี่ยเวลสองที่ตั้งแต่พี่เขาได้ skin มาเลยเรายังไม่ได้เล่นเลยยังไม่มีคนเล่นเลย เพราะฉะนั้นผมว่าอาจจะต้องเป็นอะไรที่ spicy หน่อยใช่ไหมหรือว่า Spooky Darius Spooky อีกแล้วอ่ะตอนนี้การ์ดชุบเยอะมากผมจะใส่การ์ดชุบแบบ everything jingle bell อ่ะ ได้ป่ะผมว่าได้นะฮาโลอ่ะ ฮาโล work เหรออ่ะเกวนเกวนก็ได้เกวนก็ได้ได้เล่นแชมเปี้ยนใหม่นะครับหยิบเกวนมาดีกว่าเกวนก็ช่วย burn ให้ Nexus ฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือต่ำกว่าสิบน้อยๆต่ำกว่าครึ่งน้อยๆแล้วพี่ Darius ลงไปได้ flip เลยโอเคก็ไม่แย่ก็ไม่แย่นะครับมาลองดู deck ของท่าน วี ไอ พี แซงคิวทุกจานนะครับมากับ Darius เกวน Spooky ตั้งแต่พี่เขาได้ skin มาผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้เฉิดฉาย skin สวยด้วยนะเวลสองน่าเกรงขามมากๆนะครับน่าเกรงขามมากๆแต่ text text สั้นไปหน่อยนะไอ้ที่มีชื่อแล้วก็มีคำว่า overwhelm ดูสั้นๆนะโอเคแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับความเรียบง่ายคืออะไรที่สำคัญที่สุดใช่ไหมเราจะไปเล่นอะไรให้ยุ่งยากทำไมในเมื่อเล่นง่ายๆก็ชนะได้นะครับมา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  Darius คือใครผมลืมผมจะเตือนความจำคุณตรงนี้ ผมจะเตือนความจำคุณตรงนี้นะครับว่าพี่ Darius เขาเป็นใครนี่ไงเก็บเลยนะครับเก็บมือแรกเลยเก็บแบบ aggressive อ่ะเป็นเครื่องหมายมั่นการันตีว่าพี่เขาจะต้องได้โชว์ใจใจเย็นใจเย็นตัวเดียวพอแล้ว ตัวเดียวพอแล้วพี่ Darius ที่ผมอวยไม่ได้แปลว่าผมต้องการพี่เยอะพอแล้วนะพอแล้วนะ ขอการ์ดแบบ tempo อ่ะ turn สอง spider spiderling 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 เฮ้ยได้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 ไม่แย่ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ Darius เปลี่ยน art skin ไง โอ้โหทำไมมีแต่คนลืม skin พี่ Darius วะเนี่ย พี่ Darius เขามี skin แชท
I will.
จบละโอ้โหถ้าผมเป็น Darius ผมนอนร้องไห้อ่ะ มันคือ skin มีด้วยเหรอมีสินี่ไง นี่ไงสิจักรวาลเดียวกับพี่บาท กับพี่บาทกับพี่นามิ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยแล้วแบบให้ให้มันให้มัน answer เลยอะ
Sleep is for the guiltless.
ตีหมดอย่างนี้เลย
Simpleton.
ตีหมดอย่างนี้เลย เอาแล้วนะเอาแล้วนะจะ flip แล้วนะ จะ flip แล้วนะ จะ flip แล้วนะครับ Harrowing อืมมันนี่ เลด ต้องต้องวาวาฟีดจิ้มไปเลยเนาะวาฟีดจิ้มไปเลย แล้วเธอหน้าเธอหน้าผม open อยู่แล้ว
Life and death on the blade's edge.
เธอหน้า open อยู่แล้วเนาะ open อยู่แล้ว เราค่อยลงพี่ Darius เป็น surprise surprise motherfucker คือลงลงไปผมว่า Darius โดน stun ก่อนแน่ๆใช่ไหม ผมว่าผมว่าลงลงไปแล้วเรียก stun ใบนี้เลยดีกว่า เรียก stun ใบนี้ออกมาเลยแบบเขาเขาจะได้ใช้ตอนที่พี่อาโอะไม่ได้อยู่อะ ไม่ได้อยู่บนบอร์ด แต่โดนใบนี้ โดนใบนี้ ก็แย่อยู่ก็แย่อยู่
You cannot win.
แต่พี่เขา flip นะพี่เขา flip นะ เช็ด นี่ไง ความน่าเกรงขามอ่ะโอ้โหเฮีย skin โคตรสวยเลย skin โคตรสวยเลยถ้าถ้าไม่ติดว่ามันมันดูเหมือนแบบ follower มากเกินไปหน่อยอะนะ ถ้าไม่ติดว่ามันดูเหมือน follower มากเกินไปหน่อยนะครับไอ้ซาร์ไม่มีเทคเคียอะไรเลย แต่ได้แต่ได้แต่ได้ Darius ตรงนี้ตายได้นะครับตายได้ ตายได้ตายได้ ตายได้ตายได้
Promise tomorrow.
เฮ้ยขอบคุณมากครับคุณตะวัน โว้
Leaps for the guilt.
คุณตะวัน gift member เพิ่มอีกห้าอันแชท gift member เพิ่มอีกห้าอัน เดี๋ยวขอบคุณมากครับคุณตะวัน ขอบคุณจริงๆครับผม โอ้มายินดีต้อนรับคุณอากามาเซคุณฟิล์มคุณโทรเกมเมอร์คุณ ไอ เอฟ เอ แล้วก็คุณอยากกินนมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
Mine is the hand of
ขอบคุณจะบิงจะบิง
A little puncture,
ไปแบบตึงๆเลยอะดิ
and a lot of pain. Get 'em.
ไปแบบตึงๆเลย ขอบคุณมากๆครับผม ไม่สนนะ ไม่สนนะเดี๋ยวตรงนี้กูชุบรัวๆเพื่อนเคลียร์หมดปะ เคลียร์หมดเปล่า เคลียร์ไม่หมดแตกนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเคลียร์ไม่ได้แชท
We march.
แชท we win we win boys ไอ้เหี้ยเอาเอาจริงไม่ไหวว่ะใช่ไหม
Our
เอาจริงคือ deck deck ของนายทุนมันการันตีชนะปะวะเอาจริงๆแล้วอ่ะคือคือผมอาจจะพูดเล่นมาโดยตลอดนะครับเรื่องพลังของนายทุนเนี่ยแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมผมจะเชื่อมันจริงๆแล้วนะครับว่าพลังของนายทุนเนี่ยมันมีอยู่จริง แบบจริงๆจริงๆโอ้ my มันมีอยู่จริงครับแชท deck นายทุนมีเทคลับอะเด มีเทคลับได้โชว์เสมอเสมอนะครับ ไม่มีใครหยุดพลังนี้ได้ ขอบคุณคุณนกยิ้มครับโรเล็กเดือนที่สามหรือเดือนที่สี่แล้วนะขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุน มันคือพลังของทุนนิยมว่ะ
Welcome, one and all, to the Midnight Revel!
ไป ไปครับ
Uh, join us!
เลโก้ น่าจะเจอ deck Howling Abyss นะฝั่งเขา มีพลังงานบางอย่างของนายทุน
Need rules to know good from bad.
มีอยู่จริง
This is justice.
นายทุน power ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ โอเคเกมนี้เราก็ curve สวยๆครับรอเกวนรอดาริอัส ผม tempo นะ tempo ตี
The very soul of this celebration.
ตรงนี้ตรงนี้บอร์ดเรากดดันมาก ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยาก force ให้อักชานมาบล็อก นะครับ
What will you have?
โอโอ เขาเล่น play นี้เหรอ ก็น่าจะ บล็อก
Let's talk about your tan.
ไม่บล็อกสี่สองเหรอ ทำไมไม่บล็อกสี่สองคุ้มๆวะ ทำไมถึงบล็อกสามหนึ่ง โอเค พี่ดามาแล้วนะครับ พี่ดามาแล้ว ยังไม่อยากจ่ายของนะ
Leave your bags in the
เออ ยิงนี่ ยิงนี่ยิงนี่ เดี๋ยวคนคนฟอกอักชาเลยไหม ยังก่อนยังก่อน develop ตึงๆก่อน Darius Darius ผมพูดผมพูดเดเวนเหรอ Darius Darius โทษโทษโทษ เรียกชื่อพี่เขาผิดเหรอโทษโทษโทษ ถ้าเรียกผิดผมขอโทษครับ
You like it? I mean, shut up and fight!
เกมนี้มือมัน มือมันไปต่อไม่ค่อยได้เนี่ย ต้องฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้พี่ดาเรียส
Talk is worthless. We are what
พี่ดายโนฟิน เรียกผิดงี้โอกาสแพ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์โทษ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  พี่เขาไม่น่าโกรธพี่เขาไม่น่าโกรธพี่เขาน่าเข้าใจ โว้ว โว้วตึงไว้เปล่าพี่ชาย พี่ชาย double save อย่างนี้เลยเหรอ อืม นี่ตีตีหมดปะ ไม่ตีตีทีเดียว ตีหมดโดน block value อ่ะโอ้แล้วเขา take ด้วยสวยนะ ถ้าไม่ไม่ได้ก็อยากให้เขา take เยอะๆครับพี่ดาเลียสได้ flip เดี๋ยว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  ใช่เหรอ develop อูเดียอย่างนี้ เออ ไอ้นี่ไอ้นี่ต้องตีตัวแรกอะใช่ไหม ยังไงดาเลียสต้องตีตัวแรกอยู่แล้วผมว่าต้องได้ buff ฮาโล damage ได้เข้าเยอะๆ ขอบคุณมากครับคุณดรีมเมอร์บอย bro ใหญ่เดินสามว่ะ เดินสามจามหัวเดือดเดือดขอบคุณครับการสนับสนุนมากๆครับ my bro
Scum.
ไม่ flip ว่ะ ไม่ flip ว่าโดนโทรแชนส์ แล้วตรงนี้น่าจะโดนกวาดหนึ่งทั้งบอร์ด น่าจะโดนกวาดหนึ่งทั้งบอร์ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด ขอลิงก์ deck หน่อยจะเอาไปหาในรูได้อาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้ส่งให้ครับ จบเกมนี้ส่งให้นะ โอเค เรามีการชุบเรามีการชุบสบายสบาย สบายสบายครับเดี๋ยวมันชุบออกมาตอน turn เราตีพอดีนะ ชุบมาตอน turn ตีพอดี สบายสบาย เดี๋ยวกริมตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งนู้นไม่น่ามีการขาดอยู่แล้ว กริมตรงนี้เลยกริมตรงนี้เลย ถ้าดูดีๆเราเราได้เปรียบนะเนี่ย ถือว่าเราได้เปรียบอยู่นะแล้ว turn หน้าผม drop Darius ได้ ถ้าเขาเคลียร์ Darius ไม่ได้ turn หน้าผมมี double Darius ผมมีสอง Darius double Darius เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะตึงเอานะมันจะตึงเอานะ มันจะตึงเอานะพี่ชาย โอโอ โอโอ เล่นละตรงนี้น่าน่าจะติด spell shield อยู่แล้วป่ะ ไม่ว่ะเขาจั่วว่ะ
Must be nice getting off.
ไม่สนนะไม่สนนะ ไม่สนนะผมมีสองตัว
We love it when they run.
ผมว่าผมว่าสตาร์นี้เลยเนาะ สตาร์นี้เลย มันมันมีโอกาสเคลียร์ Darius ผมได้ เว้ย อย่างนี้คือมีการ์ด buff ฆ่าพี่ Darius เหรอเอ้าไม่มีนี่หว่า
We're not We're taking it back. Wrap 'em up.
เพื่อนถ้าดูดีๆไม่มีนะ ถ้าดูดีๆเคลียร์ Darius ไม่ได้นะครับโอ้โอโอ้โอ โอ้โอ ตายนะตายนะ เพื่อนจะตายนะ Holy shit
By my hand. Noxus will
Holy shit พลังของนายทุน มันคือพลังของนายทุน กามูกามูกามู กามูกามูกามู
Noxus.
Let's go ว่ะ Darius to master ว่ะเชส deck นายทุนเท่ากับมี buff ตั้งแต่เป็นนายทุนว่ะมีอยู่จริงว่ะมีอยู่จริงว่ะ Master today Master today Master today win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปวดตาจังเลยแว่นที่ใส่ขางอแล้วแต่แว่นก็ใส่ Ophtus สิครับ ขาบิดงอได้อิสระนะครับไข่โคซี่ตอนนี้ลดราคาอีกหนึ่งร้อยบาทเฮ้ย โอ้โหนายทุนอัดฉีดเพิ่มเติมครับ
แบบนี้ต้องมีอัดฉีด
นายทุนอัดฉีดเพิ่มเติม ขอบคุณมากครับคุณเมาคลีเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ขอบคุณมากครับอีกห้าร้อยบาทเชฟเสียงกูไปแล้ว เสียงกูไปแล้วแต่กูขอบคุณนายทุนนะครับขอบคุณมากครับห้าร้อยบาท แฮชแท็ก แฮชแท็กเมาคลี in the chat now now นายทุนเติมพลังว่ะ นายทุนเติมพลังนวดครับนวด นวดพี่เขา ไปครับเชิญช่องแชท ช่องแชทไปสับไหล่พี่เขาทีขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ตึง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  สุดยอดนายทุนว่ะ <laughs> ถ้าถ้าดูดีๆเสียงเสียงไป
It's a chance for me to leave my mark.
เสียงฉันไปแล้ว แต่ตรงนี้ผม ping ping ด้วยว่าฟีสแล้วเดี๋ยวบล็อกเลยนะครับ
I shall need my
ping ด้วยว่าฟีสแล้วบล็อกเลย เมากรีเมากรีเมากรีบอย ขอบคุณมากครับผมตึงจริงๆตึงจริงตึงจัง
What a strange, wonderful
เราจะไม่มีทุกวันนี้หากนายทุนไม่หัดฉีด เขา go hard ทิ้งไปด้วย go hard ทิ้งไปด้วยอย่างนี้แปลว่าเขาน่าจะมีฟอร์มเหมือนกันนะเขาน่าจะมีฟอร์มเหมือนกัน เดี๋ยวเราไม่ให้เขาฟอร์นะครับเพราะว่าเราจะฟอร์ตัวเองก่อนผู้เล่น ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น อะไรเอ่ย โอ้ my god บล็อก นี่แล้วก็นี่ เจ้าพี่เขาตึงจัดเลยเลย พี่เขาตึงจัดเลย ได้แค่ damage เดียว แล้ว turn นี้เขาได้ลงไทบล็อกเฮียไทบล็อกระเบิดไวจัด ไทบล็อกระเบิดไวแบบจัดจัด turn หน้าถ้าไม่มี play ผมต้องเล่นรีคิลเลอร์แล้ว เมื่อผมบ่นว่าไม่มี play เท่านั้นแหละแชท พอผมพูดว่าแบบไอ้เชี่ยแย่จังเลย ไม่มี play แล้ว พี่เขาก็โผล่ขึ้นมา
I have my orders.
พี่เขาก็พร้อมพร้อมจะช่วยผมไว้ได้เวลาฮีโร่เคลียร์ได้เปล่าพี่ชาย
Death by my hand.
พี่ชายเคลียร์ได้ไหมครับ ฟิปนะฟิปนะ ฟิปนะ
Blade
โว้ว
Noxus.
โว้วโว้วโว้วแรงนะแรงนะ แรงนะ แรงนะ ขอบคุณมากครับคุณณัฐพล
On.
โบรใหญ่เดือนที่สามขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุน แรงนะตรงนี้แรงนะอุ๊ย อุ๊ยผมผมผมว่าเขาเบานะแชท ผมว่าผมว่าเขาเบาปะเนี่ย
We each died, then
ผมว่าเขาเบาอยู่นะครับ
What a joy!
เบาปะวะ เบาปะวะ เหลือเหลือ unit ไปได้ไหม เจ้าผมผมไม่มี unit ไว้ไอ้นี่อะดิ
Naivete.
ผมไม่มี unit ไว้ไว้ตีราลี่อะดิ ลงลงลง unit มาให้ลาลี่ได้ไหม ลง unit มาให้ลาลี่ได้ไหมพี่ชาย
One stitch at a time, we'll make something totally new.
Please
I, um...
Please No มันมันมันอาจจะแย่นะมันอาจจะแย่นะ เขามีเป็นเจนหรือเปล่า อืมเขายังอยู่เขายังอยู่ พี่เขายังอยู่อ่ะ อืมมันแย่นะมันแย่นะ ถ้าดูดีๆมันอาจจะแย่ได้นะ
Please, make yourself right at home.
มันอาจจะแย่ได้แต่ผมผมมี stun ผมมี stun ไม่ไม่น่าเป็นห่วงมีสาม stun บนมือไม่ไม่น่าเป็นห่วงขนาดนั้น just stun just stun my bro เฮ้ยกูต้อง top deck อะไรวะ แชทแชทแปลกแปลกแชทแปลกแปลก แปลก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 ครับ แปลกแปลกครับแชท อืม อืม ชอตโตมัตเตคุดาไซ ชอตโตมัตเตคุดาไซ แปลกๆครับแชท มันเป็น picture ที่แปลกๆ คุณพี่เขาทายบล็อกสองตัวเข้าไปแล้วดิ โอ้ my ทายบล็อกตัวที่สาม ฮาโลวิ่ง ฮาโลวิ่ง ตัวที่สี่แล้วอ่ะ ตัวที่สี่แล้วอ่ะ ที่มันก็วัดกันตรงนี้ปะวะ ที่มันวัดกันตรงนี้ไม่ได้เว้ยผมต้อง ผมต้อง develop ต้อง develop แล้วกูโดนกวาดบอร์ด โอ้ยเฮียพี่ พี่ครับพี่เดนแดงไป เฮียพี่เดนสี่ไอ้ซาร์ คุณพี่เดนสี่ แย่แล้วชาร์จ แย่แล้ว โอ้ my god โอ้ my god top deck Vengeance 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 บาดาบิงบาดาบุม อย่านะอย่านะอย่าเพิ่งตี นะ กูแตก กูแตก ไม่ใช่เฮ้ยมีลาลี่สองใบไม่ได้ใช้โซแซดว่ะพี่ดาเลียตายก่อนได้ลาลี่ตลอดเลยสูสีสูสีถือว่าสูสีดูดีนะครับ ไก่ซา เจอตัวตึงเลย ตัวตึงไก่ซา เต้องมีฟล็อก ต้องมีฟล็อกครับ มีเวนเจนก็ได้อะไรก็ได้ที่ต้องเคลียร์ไก่ซาเทิร์นห้า อิตาเลียนมาแล้ว
Welcome, one and all, to the Midnight Revel!
ไก่ซามา turn ห้าเก่งกว่าดาเลียส turn หกกี่เท่าอะ <laughs> เก่งกว่าดาเลียส turn หกกี่เท่าครับแชท
Come in, come in!
ตี
Die, creature!
อืมอืม หวังว่าพี่เขาจะไม่เจอ อย่าเจอไก่ซาได้ไหม สวัสดีครับรีคุณมูลครับอันนี้เมนูอะไรดาเลียสเกวนครับดาเลียสเกวน โอ้โหพี่ครับ พี่ก็มาบ่อยไปพี่ก็มาบ่อยไป ผมชมพี่อ่ะ คือคือผมชมมาผมเข้าใจ แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่ต้องมาบ่อยขนาดนี้พี่เข้าใจไหม สองฟล็อก เธอหน้ามีใครสาผมระเบิดแล้วปะแจ๊ด เธอหน้าใครสามาระเบิดแล้วเนี่ยเป็นเจน วาฟีด เธอมีวาฟีดบวกสองฟล็อก ว้าว
I can almost taste it. The void. Their every move
ว้าววา ฟีดบวกสองฟล็อกได้อยู่
just makes me stronger.
สรุปไม่มีทัฟไอ้เหี้ย สรุปมีการ์ดติดทัฟ ระเบิด ได้อยู่ได้อยู่สบายสบาย
Hunter. Can't hide from the light.
สบายสบายเคลียร์ได้ชุดหนึ่ง ไอ้เหี้ยการ save เต็มสูบ การ save เต็มสูบ อืม เธอหน้าลงดาเลียสแล้วก็โดนคาราคิซึม ลง Darius ปะวะ
The night <laughs> is young.
โหยังยังไม่ลงว่ะ ยังไม่ลงว่ะยังไม่ใช่ turn พี่
There. On to the next.
Novel way to fight, I'll give you that. Hey, if you can't beat 'em, shoot 'em with their own crap.
เอาเวอร์การ์ดอีกอันหนึ่งโอเคไม่มีละ ได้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 ถ้าเขาไม่มีแล้วอ่ะถ้าเขาไม่มีแล้วผมว่าผมว่าผมได้ ผมว่าผมได้แชท
Come on.
สบาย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 
I'll handle
สบายสบายผมว่าผมมา
Ready, boy?
ผมว่าผมมาอยู่ พิมพ์เลยนะครับ พิมพ์จั่วเลย ตัว drop สี่เก่งกว่าพี่ Darius เออพี่ยังเพิ่งสังเกตนี่ว่ะเฮีย stat เท่ากันเลย
Wasters, where you at?
stat เท่ากันเลยซาร์
Not so fast.
เอาพี่ Darius ไปตายเลยนะครับผมมีรีเลอร์ แล้วเธอนี้เล่นเล่น Darius นี่ก่อน โอ้หรือหรือเล่นเกวนก่อนดี ไม่เล่น เล่น Darius นี่ก่อน
I have my orders.
You're covered.
We march. Away with you, stranger.
โอเคโอเค แล้วเธอหน้าค่อยรีฮิลเลอร์ชุบ นกสเกล หวังว่าจะไม่มีตัว drop แปดอ่ะแต่ดูดูจากการ์ดที่ค้างบนมือแล้วผมว่าเขามีตัว drop แปดว่ะ มี drop แปดแล้วก็ระเบิดเช่นกัน ส่วนพี่ Darius ก็มา มาทุกวี่มาทุกวันนะครับ มาทุกวี่มาทุกวันเฮ้ยไม่มีตัว drop แปดเหรอ
Smell something.
ไม่มีจริงเด็ อาจจะมีใน gauge เอ้าใน gauge ก็ไม่มี ที่บนมือพี่เขาคืออะไรวะ
Strength.
คืออะไรไม่รู้ว่าแต่กูมาแล้วนะ กูมานะเพื่อน โว้ โว้อะไรไม่รู้แต่กู double
For every sun.
แต่กู double มีมีโอกาสมา Quicksand ใช่ ไอ้ที่ไม่ใช่อะไรเลยเหรอ Darius ชนะไคสะเท่ากับ Darius เก่งกว่าไคสะครับแชท easy logic
Well, Noxus is proud.
easy logic จบแล้วครับ deck นายทุนถือว่าผลประกอบการเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้ชอบซื้อการ์ตูนนะครับหลังจากจัดชั้นหนังสือคราวที่แล้วอ่ะแล้วมีโอกาสได้หยิบการ์ตูนเล่มเก่าๆมาอ่านรู้สึกรู้สึกมี passion ในการอ่านการ์ตูนเพิ่มขึ้นเว้ยพอได้จับหนังสือการ์ตูนอีกครั้งหนึ่งมันเออมันเริ่มรู้สึกอยากซื้ออยากสะสม ล่าสุดเพิ่งซื้อไอ้นั่นมาเรื่องเรื่องที่โพสต์โพสต์ลงเพจอะเชื่อเรื่องนี้โคตรสนุกเลยแชทไม่ไม่รู้มันหาอ่านแบบออนไลน์ถูกลิขสิทธิ์ได้ไหมแต่โคตรสนุกเลยไอ้เหี้ยโคตรสนุกเลยดันดันดันสนุกเหี้ยๆเปิดประสบการณ์การอ่านการ์ตูนมากๆภาพสวยต่างหากแนวอะไร ผมจะจำกัดความแนวนี้ว่าอะไรวะ เดี๋ยวเล่าเล่าเนื้อเรื่องย่อให้ฟังแล้วกัน นางเอกเชื่อเรื่องผี แต่ไม่เชื่อว่าเอเลี่ยนมีจริง พระเอกเชื่อว่าเอเลี่ยนมีจริง แต่ไม่เชื่อว่าผีมีจริง ก็เลยเลยไป คือนางเอกก็ไปที่ที่เขาว่ากันว่ามีเอเลี่ยน พระเอกก็ไปที่ที่เขาว่ามันมีผี แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคุณก็น่าจะเดาได้